นี่เป็นสถูป เกสเลียเป็นสถานที่ เก็บพระเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ได้ ปลงอายุสังขารที่ป่าวาและเจดีย์ก็ได้ เดินทางมา ระยะทาง 50 กิโลพระเจ้าเดินทางมาโดยมี เจ้าลิชวี ติดตามมาแล้วก็ มาถึงตรงนี้พระเจ้าก็ได้ ปลงเกศา ปลงผมก็เลยได้มอบ ให้แก่เจ้าลิชวี ลิชวีก็ได้รับ แล้วก็สร้างสถูปไว้ ในสถานที่ตรงนี้ ต่อมาก็ในยุคสมัยเจ้าโสกมหาราชก็ได้ นำหรือว่ามาบูรณะมาให้ใหญ่โตขึ้น แล้วก็ ทุกวันนี้เขาก็มีการบูรณะ แต่ว่าก็ <coughs> เพิ่งได้ไป ครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ เสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นก็ถือว่า มีความ สำคัญใน ของที่เราได้มา ที่สถูปเกสเลียวันนี้ก็เป็น ประวัติที่เขาเขียนไว้ใน สถูป ก็ให้เราได้ ภูมิใจ ได้ รับ ธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในสถานที่ เราก็จะได้ รีบเร่งปฏิบัติ ให้ ได้ ธรรมะให้เกิดสติปัญญาเฉลียวฉลาดให้ ได้บุญยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนั้นก็เราก็ได้มา ปฏิบัติมาระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปฏิบัติในสถานที่ตรงนี้